สวัสดีครับ ผมพลอากาศตรีนายแพทย์ชินวัตรสุทธิวนา ในนามของมูลนิธิตับแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสาระน่ารู้เรื่องมะเร็งตับกับโควิด สิบเก้า โดยผมจะพูดทั้งหมด สาม ประเด็นนะครับ หนึ่ง หากท่านเป็นมะเร็งตับแล้วเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร สอง หากเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระหว่างการรักษาต้องหยุดการรักษาหรือไม่อย่างไร สาม เป็นมะเร็งตับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ไหม และต้องหยุดยารักษาโรคมะเร็งตับหรือไม่ ครับ หากท่านเป็นโรคมะเร็งตับแล้วโชคร้ายเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วโรคมะเร็งตับมักจะมีโรคพื้นฐานเป็นโรคตับแข็งอยู่แล้ว และร่วมประกอบกับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในผู้ป่วยที่รุนแรงเนี่ยมักจะพบมีการอักเสบของตับร่วมด้วย นั่นหมายความว่าตับของท่านน่ะที่มีจำนวนเหลือน้อยๆอยู่แล้ว ก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับ งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพบว่าเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์นะครับ เช่นการเข้าห้อง ไอ ซี ยู การใช้เครื่องหายใจจะสูงขึ้น เทียบกับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคมะเร็งครับ เช่นเดียวกันนะครับ อัตราการเสียชีวิตก็พบสูงขึ้น เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคมะเร็ง คราวนี้ระหว่างที่ท่านจำเป็นต้องรักษาโรคมะเร็งตับอยู่และเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย ท่านจะทำอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตแบ่งการรักษาโรคมะเร็งตับออกเป็นคร่าวๆนะครับ แบบที่หนึ่งคือในการทำหัตถการนะครับ เช่นการผ่าตัด การปลูกถ่ายตับ การใช้คลื่นความถี่วิทยุในการทำลายก้อนมะเร็งที่ตับ การให้สารเคมีไปที่ก้อนมะเร็งตับโดยตรงนะครับ พบว่าในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ เราแนะนำให้เลื่อนการรักษาไปก่อนนะครับ จนกระทั่งท่านหายดีจากโรคโควิดแล้วนะครับ ยกเว้นในกรณีฉุกเฉิน เช่นผู้ป่วยที่มีก้อนมะเร็งแตกออกและมีเลือดออกในช่องท้องนะครับ ก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ คราวนี้ท่านอาจจะต้องกังวลว่าในกรณีที่ต้องเลื่อนการรักษาไปเนี่ยจะมีผลต่อโรคมะเร็งของตับของท่านหรือไม่นะครับ พบว่าการเลื่อนออกไปประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ย พบว่าผลกระทบต่อผลการรักษาเนี่ยน้อยมากครับ คราวนี้ในผู้ป่วยที่รักษาด้วยยา เช่นยาในกลุ่มเคมีบำบัด ยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็ง ยาในกลุ่มแอนติบอดีนะครับ ก็แนะนำว่าให้ท่านปรึกษาแพทย์ที่ดูแลรักษาท่านนะครับ เนื่องจากว่าในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด แล้วมีอาการรุนแรงเนี่ย มักจะพบมีการทำงานของไตที่ผิดปกตินะครับ จำเป็นจะต้องปรับหรือลดขนาดของยา คราวนี้เป็นมะเร็งตับเนี่ยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ไหม แล้วก็ควรฉีดเมื่อไหร่นะครับ แนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในทันทีที่ทำได้นะครับ โดยมีข้อพิจารณาเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ในผู้ป่วยหลังการผ่าตัดหรือทำหัตถการต่างๆนะฮะ แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทันทีเมื่อควบคุมอาการได้คงที่แล้วนะครับ ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดนะครับ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ผู้ป่วยที่ได้รับยาในกลุ่มแอนติบอดี แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เมื่อพ้น เจ็ด วันก่อนหรือหลังได้รับยาดังกล่าว ครับ โดยสรุปก็คือว่าแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงการติดเชื้อ และลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากมูลนิธิตับแห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ